สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปดโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา
เราจะมานำเสนอ พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระพุทธเจ้าหลวง ทรงเป็นรัชกาลที่ห้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบรมราชสมภพเมื่อวันอังคาร เดือนสิบแรมสามค่ำปีฉลู เป็นพระราชโอรสองค์ที่เก้าในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นที่หนึ่งในสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ เสวยราชสมบัติเมื่อวันพฤหัสบดี เดือนสิบขึ้นสิบห้าค่ำปีมะโรง รวมสิริดำรวมสิริดำรงราชสมบัติ สี่สิบสอง ปี
พระองค์ทรงปกครองอาณาประชาราษฎรให้ร่มเย็นเป็นสุข ทรงโปรดการเสด็จประพาสต้น เพื่อให้ได้ทรงทราบถึงความเป็นอยู่ที่แท้จริงของราษฎร ทรงสนพระทัยในวิชาความรู้และวิชาแขนงต่างๆอย่างกว้างขวาง และนำมาใช้บริหารประเทศให้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงได้รับถวายพระราชสามัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช และมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระราชประวัติพระองค์ เพียงเท่านั้น ซึ่งก็ยังมีพระราชประวัติของพระองค์ท่านอีกมากมาย ที่เราได้นำมาเสนอให้ได้รับชมรับฟังกันครับ พระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติแต่กรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณบดินทรเทพมหามงกุฎบุรุษยรัตนราช รวิวงศ์วรุตมพงศ์ บริพัตรสิริวัฒน ราชกุมาร ซึ่งคำว่าจุฬาลงกรณ์นั้นแปลว่า เครื่องประดับผม อันหมายถึงพระเกี้ยว ที่มีรูปเป็นส่วนยอดของพระมหามงกุฎหรือยอดชฎา พระองค์มีพระขนิษฐาและพระอนุชา รวมสามพระองค์ ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑล กรมหลวง วิสุทธิกษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุ จาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิ และสมเด็จพระราชปิตุลาบรม สาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์ วงศ์วรเดช
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการศึกษาเบื้องต้นในสำนักพระอัยกาเธอ กรมหลวงวรเสริฐสุดา ทรงได้รับการศึกษาภาษาเขมรจากหลวงราชาภิรมย์ ทรงได้รับการศึกษาการยิงปืนจาก พระยาอภัยเพลิงศร วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมที่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมหมื่นพิฆเนศวร สุรสังกาศ และเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า พระองค์ทรงผนวชตามพระราชประเพณี ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ภายหลังจากการทรงผนวช พระองค์ได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธยขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ โดยทรงกำกับราชการกรมมหาดเล็ก กรมพระคลังมหาสมบัติ และกรมทหารบกวังหน้า
บรมราชาภิเษกครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคต ภายหลังทรงเสด็จออกทอดพระเนตรสุริยุปราคา โดยก่อนที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคตนั้น ได้ทรงมีพระราชหัตถเลขาไว้ว่า พระราชดำริทรงเห็นว่า เจ้านายซึ่งจะสืบราชวงศ์ต่อไปภายหน้า พระเจ้าน้องยาเธอก็ได้ พระเจ้าลูกยาเธอก็ได้ พระเจ้าหลานยาเธอก็ได้ ให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษากันจงพร้อม สุดแล้วแต่จะเห็นดีพร้อมกันเถิด ท่านผู้ใดมีปรีชาควรจะรักษาแผ่นดินได้ก็ให้เลือกตามสมควร ดังนั้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต จึงได้มีการประชุมปรึกษาเรื่องการถวายสิริราชสมบัติแด่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ซึ่งในที่ประชุมนั้นประกอบด้วย พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และพระสงฆ์ โดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ ได้เสนอสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยในขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา ดังนั้นจึงได้แต่งตั้งสมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จนกว่าพระองค์จะมีพระชนมพรรษาครบ ยี่สิบ พรรษา โดยทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โดยได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพระนามตามจารึกในพระสุบรรณบทว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ บดินทรเทพยมหามงกุฎ บุรุษรัตนราชวิรวงศ์ วรุตตมพงศบริพัตร วรขัตติยราชนิกโรดม จาตุรันบรมมหาจักรพรรดิราชสังกาศ อุภโตสุชาติสังสุขหนี จักกีบรมนาถ อดีวราชรามวรังกูล สุภาธิการรังสฤษดิ์ ธัญรักษ์วิจิตรโสภาคยสุรพาง มหาชโนตมางคปนะ บาทบงกุฎชยุคน ประสิทธิศัพท์พระผลอุดม บรมสุขมมาร ทิพเทพวตารไพศาลเกียรติคุณ อดุลยวิเศษ สัพพเทเวศสรานุรักษ์ วิสิทธศักดิ์สมยาพินิจประชานาถ เปรมกมลขัตติยราชประยูร มูลมุขราชดิลก มหาปริวานายกอนันต์ มหันตวรฤทธิเดช สรรพวิเศษสิรินธร อเนกชนะนิ การสโมสรสมมติ ประสิทธิ์วรยศ มโห ดมบรมราชสมบัติ นพดลเศวตฉัตรราดิฉัตร ศรีรัตโนปรักษณมหาบรมราชาภิเษกาภิริศ สัพพทศทิศวิชิตชัย สกมม ไหสววิระยะมหาสวามิน มเหสวนทร มหิน มหารามาธิราชวรโรดม บรมนาถชาติอาชาวไสย พุทธาธิไตยรัตนสรารักษ์ อดุลยศักดิ์อัคคณเรราธิบดี เมตตากรุณา ศรีตระหฤทัย อโนปมัย บุญญาการสกลไพศาล มหารัศดาธิบดินทร ปรมินทรธันมิกหาราชาธิราช บรมนาถบพิตร พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงผนวชและบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา จึงทรงลาผนวชเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก
ทรงผนวช ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นเวลา สิบห้า วัน และได้มีการจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองขึ้น เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก โดยได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยในครั้งนี้ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระนามตามจารึกในพระสุบรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ บดินทรเทพยมหามงกุฎ บุรุษยรัตนราชรวิวงศ์ วรุตมพงศบริพัตร วรขัตติยราชนิโรดม จาตุรันตบรมมหาจักรพรรดิ ราชสังกาศ อุภโตสุชาติสังสุทธเคาหนี จักรีบรมกนาถ มหามงกุฎราชวรางกูล สุจริตมูลสุสาธิต อักอุกฤษ ไพบูลย์ บุรพาดูลกฤษดาภินิหาร สุภาธิการรังสฤษดิ์ ธัญลักษณวิจิตรโสภาคยสรรพาง มหาชโนตมังคปนศ บาทบงกฎยุคน ประสิทธิศัพท์สุภผลอุดมบรมสุขุมมาร ทิพยเทพ เทพาตารไพศาล เกียรติคุณอดุลยพิเศษ สัพเพเวสสลานุรักษ์ วิสิทธศักดิ์สม สมญาพินิจประชานาถ เปรม ระมนขัตติยราชประยูร มูลมุก มาตยาภิรมย์ อุดมเดชาธิการ บริบูรณ์คุณสารสยามาทีนะ คารวรุตเมกราชดิลก มหาปริวารนายกอนันต์ มหันตวรฤทธิเดช สรรพวิเศษสิรินธร อเนกชนนิกรสโมสรสมมุติ ประสิทธิ์วรยศมโหดมบรมราชสมบัติ นพดล เสวตฉัตราดิฉัตร สิริรัตโน ปลักษณมหาบรมราชาภิเษกาภิฤทธิ์ สรรพทศทิศวิชิตชัย สกล ม ไหสวริยมหาสวามิน มเห มเหศวร มหินทรมหาราชาธิราชวโรดม บรม บรมนาถชาติอาชาไสย พุทธาธิไตยรัตนสรณารักษ์ อดุลยศักดิ์ อัคคเนเรศราธิบดี เมตตากรุณาศรีตนหฤทัย อโนปมัยบุญการ สกลไพศาลมหารัศดา ทิพบดินทร ปรมินทร ธันมิก หาราชาธิราช บรม บรมนาถบพิตร พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาท
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตด้วยโรคภวัคกะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พระมเหสีพระราชินีเจ้าจอมพระราชโอรส และพระราชธิดา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมเหสีและเจ้าจอม รวมทั้งหมด เก้าสิบสอง พระองค์ โดย สามสิบหก พระองค์มีพระราชโอรสธิดาอีก ห้าสิบหก พระองค์ และพระองค์ทรงมีพระราชโอรสธิดารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด พระองค์
การปฏิรูปการปกครองในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีดังนี้
พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์มีดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการเลิกทาส การป้องกันการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส และจักรวรรดิอังกฤษ ได้มีการประกาศออกมาให้มีการนับถือศาสนาโดยอิสระในประเทศ โดยบุคคลศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามสามารถปฏิบัติการในศาสนาได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ได้มีการนำระบบจากทางยุโรปมาใช้ในประเทศไทย ได้แก่ ระบบการใช้ธนบัตรและเหรียญบาท ใช้ระบบเขตการปกครองใหม่ เช่น มณฑลเทศาภิบาล จังหวัด และอำเภอ ได้มีการสร้างรถไฟสายแรกคือ กรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมา ลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นอกจากนี้ได้มีงานพระราชนิพนธ์ที่สำคัญอีกมากมาย
การเสียดินแดนในรัชสมัยของพระองค์นั้นก็มีอยู่หลายครั้งด้วยกัน โดยเราจะเริ่มจากการเสียดินแดนให้ฝรั่งเศส
ครั้งที่หนึ่ง เสียแคว้นเขมร เนื้อที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าสิบ ตารางกิโลเมตร และเกาะอีกหกเกาะ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ครั้งที่สอง เสียแคว้นสิบสองจุไทย หัวพันทั้งห้า เมืองพวน แคว้นหลวงพระบาง แคว้นเวียงจันทน์ คำม่วน และแคว้นจำปาสักฝั่งตะวันออก โดยยึดเอาดินแดนสิบสองจุไทย และได้อ้างว่าดินแดนหลวงพระบาง เวียงจันทน์ และนครจำปาสัก เคยเป็นประเทศราชของญวนและเขมรมาก่อน จึงบีบบังคับเอาดินแดนเพิ่มอีก เนื้อที่ประมาณ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ฝรั่งเศสข่มเหงไทยอย่างรุนแรง โดยส่งเรือรบล่วงเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อถึงป้อมจุลจอมเกล้า ฝ่ายไทยยิงปืนไม่บรรจุกระสุนสามนัด เพื่อเตือนให้ออกไป แต่ทางฝั่งฝรั่งเศสกลับระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาเป็นอันมาก เกิดการรบกันพักหนึ่ง ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ฝรั่งเศสนำเรือรบมาทอดสมอหน้าสถานทูตของตนในกรุงเทพ ได้สำเร็จ อังกฤษได้ส่งเรือรบเข้ามาลอยลำอยู่สองลำที่อ่าวไทยเช่นกัน แต่ไม่ได้ช่วยปกป้องไทยแต่อย่างใด ฝรั่งเศสยื่นคำขาดให้ไทยสามข้อ ให้ตอบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เนื้อหาคือ ให้ไทยใช้ค่าเสียหาย สาม ล้านแฟรงก์ โดยจ่ายเป็นเหรียญนกจากถุงจากเงินถุงแดง พร้อมส่งเช็คให้สถานทูตฝรั่งเศสแถวบางรัก ให้ยกดินแดนบนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงและเกาะต่างๆในแม่น้ำด้วย ให้ถอนทัพไทยจากฝั่งแม่น้ำโขงออกให้หมด และไม่สร้างสถานที่สำหรับการทหารในระยะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ทางฝ่ายไทยไม่ยอมรับในสองข้อ ฝรั่งเศสจึงส่งกองทัพมาปิดอ่าวไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก และยึดเอาจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดตราดไว้ เพื่อบังคับให้ไทยทำตาม ไทยเสียเนื้อที่ประมาณ ห้าหมื่น ตารางกิโลเมตรให้แก่ฝรั่งเศสในวันที่ สาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก และฝรั่งเศสได้ยึดเอาจันทบุรีกับตราดไว้ต่ออีกนานถึง สิบเอ็ด ปี ปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ไทยต้องทำสัญญายกดินแดนให้ฝรั่งเศสอีกคือ จังหวัดตราดและเกาะใต้แหลมสิงห์ลงไป ไปถึงประจันครี ประจันคีรีเขต ดังนั้นฝรั่งเศสจึงถอนกำลังจากจันทบุรีไปตั้งที่ตราดในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ไทยต้องยกดินแดนมณฑลบูรพาคือเขมรส่วนในได้แก่เสียมราฐ พระตะบอง และศรีโสภณ ให้ฝรั่งเศสอีก ฝรั่งเศสจึงคืนจังหวัดตราดให้ไทย รวมถึงเกาะทั้งหลายจนถึงเกาะกูด รวมแล้วในคราวนี้ไทยเสียเนื้อที่ประมาณ หกหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร และเสียดินแดนอีกครั้งทางด้านขวาของแม่น้ำโขง คืออาณาเขตไซยบุรี และจำปาสักตะวันตก ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
การเสียดินแดนให้อังกฤษ เสียดินแดน รัฐไซบุรี รัฐกลันตัน รัฐตรังกานู และรัฐปะลิส ให้อังกฤษ เมื่อ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นับอย่างใหม่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพื่อขอกู้เงิน สี่ ล้านปอนด์ทองคำ อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี มีเวลาชำระหนี้ สี่สิบ ปี
พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชนิพนธ์ทั้งหมดสิบเรื่อง ได้แก่
พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชนิพนธ์ทั้งหมด สิบ เรื่อง ได้แก่ หนึ่ง ไกลบ้าน สอง เงาะป่า สาม นิทราชาคริต สี่ ฮาบูซัง ห้า พระราชพิธีสิบสองเดือน หก กาพย์แห่เรือ เจ็ด คำเจรจาละครเรื่องอิเหนา แปด ตำรากับข้าวฝรั่ง เก้า พระราชวิจารณ์จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี สิบ โคมบรรยายภาพรามเกียรติ์
สามสิ
ถ่ายเบื้องหลังก็ได้เฮ้ยไอ้ที่เค้กไปไม่ต้องลง
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายเบื้องหลังอยู่ นี่คนอยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลัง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 
อืมเบื้องหลังเบื้องหลัง
เฮ้ยเลยเขาถ่ายเบื้องหลัง
อ่าเบื้องหลัง เบื้องหลังมึงตลกกันแล้วมึงตลกกันแล้ว
เฮ้ยพอจบสารคดีปุ๊บพอจบปุ๊บเปิดเพลงแล้วเต้นได้ไหมไม่ได้
นี่มันจะขึ้นอย่างนี้
ไหนวะ
นี่ไงกดตรงนี้ แล้วกดหยุด
เป็นใครเนี่ย ใครล่ะ มาอ่านอะไรคะ
สวยค่ะ
อยู่อยู่อะไรอ่ะอยู่อะไรอ่ะ อยู่อะไรอ่ะ ฮะ
แล้วพี่แฟน ตะวัน
เฮ้ยมาเซอร์
ห้าทับแปด โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา
เราจะมานำเสนอ พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระพุทธเจ้าหลวง ทรงเป็นรัชกาลที่ห้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ บาลี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก โดยได้รับราชินีพระบรมพุทธานุญาตว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระนามตามบาลีแห่งพระสุวรรณปกว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณบดินทรเทพยมหามงกุฎ บุรุษรัตนราชวรวรุธรรมวงศบริพัตร วรขัตติยราช โกเว จาตุรัส โอ้ย เดี๋ยว